กินแค่6 วันเท่านั้นครับ วันที่ 7 หายปลิดทิ้งเลยฮะมันเหลือเชื่อ ผมชื่อธีรศักดิ์ ศรีทิพย์อาจอายุ 81 ปี 5 เดือน เดิมเป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชน เป็น Credit Manager Group หมอนรองกระดูกทับเส้นทุกคนที่เป็นก็จะรู้มันร้าวลงขาครับ โอ้โห มันปวด โอ้มันนั่งส้วมไม่ได้ เบ่งไม่ได้ เจ็บปวด นอนก็เจ็บปวดสุดจะบรรยายเลยครับ รีบติดต่อนักกายภาพ รักษากายภาพเดือนหนึ่งเนี่ยยังไม่หาย เรากินพารานี่นะฮะพอยาพาราหมดฤทธิ์มันก็จะเป็นอีก ผมเป็นคาทอลิกสวดขอพระเจ้า พระเจ้าคงดลใจผมละ ผมไปอ่านเจอบอนเมดแล้วก็ได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญเขาก็อธิบายว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยเป็นเพราะว่าน้ำหล่อลื่นเนี่ยมันแห้งไปตามอายุพอมันแห้งเสร็จกระดูกมาชนกันมันก็ทับเส้นประสาทบอนเมดเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนจะไปช่วยหล่อเลี้ยงให้มีน้ำอยู่อีก ผมก็สั่งทันทีเลย กินได้ 6 วัน วันที่ 7 หายปลิดทิ้งเลยครับ เจ็บร้าวลงขาก็ไม่มีกิจวัตรประจำวันเดินนอนนั่งเข้าห้องน้ำเป็นปกติหมดเลย ใช้มา 2 ปีก็มาอายุ 78 ตอนนี้ 80 แล้วหายเป็นปกติไม่มีอาการกลับมาอีกเลยครับ หายจากหมอนรองกระดูกทับเส้นเพราะบอนเมดแค่ 6 วันเท่านั้นครับ หายปลิดทิ้งเลยครับ ภูมิใจมากที่ได้ใช้บอนเมด